Redmi K ห้าสิบ Pro Plus อาจจะเปิดตัวมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเก้าห้า ใหม่ล่าสุด กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล การชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อย วัตต์ รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้ Honor X ยี่สิบ ห้า จี หลุดข้อมูลชุดใหญ่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เก้าร้อย จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ การชาร์จที่เร็วถึง หกสิบหก วัตต์ ใช้งาน Google Mobile Service ได้ จ่อเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ภายในเดือนสิงหาคมนี้แหละ Xiaomi เปิดตัวหุ่นยนต์หมา CyberDog วิ่งเร็วถึง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเซ็นเซอร์หลบหลีกสิ่งกีดขวางราคาตัวละ ห้าหมื่น บาทนิดๆ Xiaomi เปิดตัว Mi ที วี หก โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วและ หกสิบห้า นิ้ว ความละเอียด โฟร์ เค รองรับ Dolby Vision ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในผู้ข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้จะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Redmi ที่น่าสนใจนะครับ และ Honor อีกหนึ่งรุ่นด้วย เพราะสองรุ่นนี้เนี่ยใกล้เปิดตัวเต็มที่แล้ว ไปถึงน้องหมาแบบหุ่นยนต์นะครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ ผ่านมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ หลังจากที่มีข่าวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Redmi เค ห้าสิบ Series ว่าที่โทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปตระกูล Redmi ล่าสุดนะครับก็มีเบาะแสเกี่ยวกับการเปิดตัวของเขาหลุดออกมาจากแหล่งข่าวในต่างประเทศครับ Redmi เค ห้าสิบ Series นั้นจะมีทั้งหมดนะครับที่จะใช้ในรุ่นของชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด และ Snapdragon แปดเก้าห้า รุ่นใหม่ล่าสุดด้วย ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Redmi เค ห้าสิบ Series จะแบ่งเป็น สาม รุ่นครับ ได้แก่ Redmi เค ห้าสิบ เค ห้าสิบ Pro เค ห้าสิบ Pro Plus โดยในรุ่นของ เค ห้าสิบ Pro Plus เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อมเทคโนโลยีการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ ส่วนอีก สอง รุ่นจะมีการชาร์จเร็วที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ คาดว่าจะมีกล้องความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีข้อมูลการเปิดตัวของ Redmi เค ห้าสิบ Series ว่าจะเปิดตัวในช่วงใด ดังนั้นเนี่ยต้องมาคอยติดตามกันต่อไปนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมออกมาต่อจากนี้แหละ มาต่อที่ข่าวนึงครับ เดือนนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนค่อนข้างต่อคิวเปิดตัวหลายรุ่นเลยทีเดียวในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ Honor X ยี่สิบ ห้า จี มีคิวจะเปิดตัวในเดือนสิงหากลางเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยจะมีข้อมูลบางอย่างนะครับโผล่ขึ้นในร้านค้าออนไลน์แล้วด้วย ทำให้เราเนี่ยเห็นถึงดีไซน์ของตัวเครื่องและสเปคชัดๆก่อนงานเปิดตัวครับ ยืนยันว่า Honor X ยี่สิบ ห้า จี นั้นจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เก้าร้อย โดยจะมีหน้าจอแสดงผลเป็น แอล ซี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับ RAM นะครับให้มา หก แล้วก็ แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก สามารถเพิ่มหน่วยความจำเสริม Micro เอส ดี card ได้ แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ โดยทำงานในระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ ครอบทับด้วย Interface Magic ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดสอง สามารถใช้งานบริการ Google ได้ตามปกติด้วยในการถ่ายภาพ Honor X ยี่สิบ ห้า จี จะมีชุดกล้องหลัง สาม ตัวครับ ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Depth Sensor สอง ล้าน Macro สอง นะครับ ส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล Honor X ยี่สิบ ห้า จี นั้นจะมีให้เลือก สาม สีสันนะครับ ได้แก่สีดำ น้ำเงิน สีเงินนะครับ ราคาและรายละเอียดนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ เปิดเผยเมื่อไหร่มาอัปเดตต่อกันอย่างแน่นอน มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นความล้ำของ Spot หุ่นยนต์ น้องหมาสี่ขาจาก Boston Dynamics มาแล้วนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอยู่ ล่าสุดนะครับทาง Xiaomi เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวหุ่นยนต์น้องหมาด้วยเหมือนกันก็คือ CyberDog นะครับออกมาแบบสดๆร้อนๆเลยในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในงานเปิดตัว Xiaomi Mi Mix สี่ และ Mi Pad ห้า เนี่ยนอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือแล้วยังมีการเปิดตัว gadget ใหม่ๆก็คือ CyberDog ด้วย อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเจ้าหุ่นยนต์หมาตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสมองกล NVIDIA Jetson Xavier นะครับ เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ ที่สามารถประมวลผลข้อมูลใหญ่ๆนะครับที่ถูกส่งรวมมาเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยได้อย่างรวดเร็วไม่มีติดขัดด้วย ทั้งเซ็นเซอร์จำนวน สิบเอ็ด ตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับวัดสัมผัสต่างๆ อัลตราโซนิก กล้อง จี พี เอส ทำให้สามารถวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมรอบได้ดีนะครับ แล้วก็มีการคำนวณสิ่งกีดขวางเดินตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น เซ็นเซอร์เหล่านี้นะครับจะเอามาพัฒนาให้ชาญฉลาดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย เช่นการสอนให้จดจำใบหน้า ว่าเจ้าของเดิมเป็นใครนะครับ ให้เดินตามได้ แถมยังเพิ่มความสามารถของหมาให้มากขึ้นด้วยนะครับ สามารถที่จะรับคำสั่งของเสียงนะครับ เพื่อทำงานต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงขี้เกียจหรือการเล่นมือถือต่างๆ ก็ไว้เตือนได้ด้วยนะครับ CyberDog ตัวนี้ทำความเร็วในการเคลื่อนได้ถึง สามจุดสอง เมตรต่อวินาที หรือประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำท่าทางได้ซับซ้อนกระโดดตีลังกานะครับ กลับหลังได้ แล้วก็มีการบรรทุกของน้ำหนักประมาณ สาม กิโลได้สูงสุดนะครับ CyberDog เนี่ยรองรับอุปกรณ์เสริมได้เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์ LiDAR นะครับ แล้วก็ panoramic ไฟฉาย แล้วก็อื่นๆที่เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเฉพาะด้านให้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยจะสามารถเสียบพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C และ เอช ดี เอ็ม ไอ เพื่อติดตามตัวได้ด้วย ตอนนี้เนี่ย Xiaomi จะเริ่มวางจำหน่าย CyberDog จำนวนเพียงแค่ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้นนะครับ ให้กับ Xiaomi แฟน แล้วก็วิศวกรรวมถึง เราผู้คลั่งไคล้วิศวกรรมหุ่นยนต์นะครับ ในตอนนี้ในราคาตัวละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ไม่รู้ว่าจะขายให้กับลูกค้าทั่วไปเนี่ยราคาสูงกว่านี้หรือเปล่านะครับ โดยรวมน่าสนใจหลายๆคนก็คงจะนึกถึงประโยชน์ของการนำมาใช้ตัวนี้นะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยอาจจะที่จะบรรทุกได้ไม่เยอะ บรรทุกได้แค่ สาม กิโล แต่เราก็สามารถที่จะฝากของหรือว่าวางของบนตัวน้องหมาได้นะครับ ให้เขาช่วยเดินตามเราได้อะไรประมาณนั้น แบบเหมือนเราไปวิ่งสวนสาธารณะเนี่ยก็ให้เขาวิ่งตามเอาของเราอะแบกตามไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ มาต่อที่ข่าวสุดท้ายไปที่ในเรื่องของทีวีกันบ้าง เก็บตกงานเปิดตัวของ Xiaomi นะครับ มาพูดถึงหน้าจอทีวีของเขาบ้างก็คือที่มีทีวีซีรีส์หกนะครับ มีการอัปเดตหน้าจอเป็น panel ชนิด โอ แอล อี ดี แล้วล่ะ สิบ บิต แอล อี ดี นะครับ ในซีรีส์ที่ ห้า เนี่ยทำขอบเขตสีกว้างที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี ครอบคลุม เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เวลาเปิดฉายมืดๆนะครับ หน้าจอก็จะดำสนิทอย่างแท้จริง แล้วก็มีระดับความสว่างนะครับ ทำได้คือ ศูนย์ นิตเลยทีเดียว Xiaomi ยังคงมีจุดเด่นในเรื่องของความบางของหน้าจอนะครับ ในรุ่นของ Mi ที วี หก นั้นเนี่ยมีความหนาเพียงแค่ สี่จุดหก มิลลิเมตรเท่านั้น ถือว่าบางมากๆเลยทีเดียว มาพร้อมกับเทคโนโลยี ที่ใส่มาด้วยก็คือ ดี ซี Dynamic นะครับ ช่วยลดการกระพริบของภาพขณะที่มีการเปิดความสว่างต่ำ ทำให้ทีวีเนี่ยล้ำมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างไร้รอยต่อด้วย วีตัวนี้มาพร้อมกับขุมพลัง MediaTek เก้าหกสามแปด นะครับที่อยู่ภายใน ค่าตัวของ Mi ที วี หก ในประเทศจีนนะครับ ขนาดหน้าจอ ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนขนาด หกสิบห้า นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ทั้งนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตัว Xiaomi นำทีวีออกวางจำหน่ายประเทศอื่นในอนาคตเนี่ยราคาอาจจะมีการขยับเพิ่มจากนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจแหละ แล้วก็มีข้อมูลที่เรานำมาฝากกัน มีใครสนใจหุ่นยนต์น้องหมาบ้างไหม สามารถเม้นบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ รวมถึงโทรศัพท์มือถือที่มาอัปเดตกันด้วย และจะเป็นทีวีก็เม้นบอกกันได้เหมือนกัน และนี่แหละครับคือข่าวสารทั้งหมดที่เรามาฝากกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด subscribe ไว้ตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย